คลอดเองธรรมชาติแล้วลูกตัวเหลืองจะต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันทำอะไรบ้างนะคะ3วันแรกที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นช่วงดูอาการไง ว่า แม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรไหมแผลจะอักเสบไหมลูกจะ ตัวเหลืองไหม มีพังผืดที่ลิ้นต้องเอาไปตัดไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ พอของออยเนี่ย3วันผลตัดสินออกมาแล้วว่าลูกตัวเหลืองนะคะจะต้องอยู่โรงพยาบาลต่อยังกลับบ้านไม่ได้ ก็ร้องไห้เลยไง แต่ก็ยังพอตั้งสติใหม่ได้เนาะ เอาแผ่นพับที่โรงพยาบาลที่เขาแจกให้อะค่ะเกี่ยวกับเรื่องเด็กตัวเหลืองมาอ่านให้ละเอียดเลยนะแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยตั้งแต่ที่พยาบาลมาแจ้งผลตอน 11 โมงอะเขาก็ย้ายลูกเราลงไปห้องเนอร์เซอรี่ชั้น2เลยนะเสร็จแล้วเขาก็เอาตารางเวลามาให้แม่ค่ะเป็นตารางเวลาสำหรับไปให้นมเราจะเจอลูกได้เฉพาะเวลาไปให้นมทุกๆ3ชั่วโมงเท่านั้นเอาลูกกลับมาไม่ได้นะแล้วจะไปหาลูกนอกเวลาก็ไม่ได้นะคะ 6 โมงเย็นของวันที่3ที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นมื้อแรกที่ออยเข้าไปให้นมลูกที่ห้องเนอร์เซอรี่นะคะสามีเข้าไปด้วยไม่ได้แน่นอนแค่ส่องดูลูกนอกกระจกได้เท่านั้นนะคะ ครั้งแรกที่เข้าไปอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ คือที่เนี่ยจะเป็นที่ที่ดูแลเด็กที่มีปัญหาต่างๆชั้น2ตึกภาษี100 ปีนะคะอย่างเช่นเด็กตัวเหลือง หัวใจเต้นไม่ปกติออกมาแล้วหัวใจเต้นไม่ปกติออกมาแล้วศีรษะเล็กเกินไปตัวเย็นแบบผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราไม่เหงานี่หว่า <laughs> ลูกเราก็มีเพื่อนๆเยอะและอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศก็น่ารักนะคะ ในห้องให้นมเนี่ยจะมีเก้าอี้วางเรียงกัน10 กว่าตัว นะคะแม่ที่มาให้นมเนี่ย ก็เข้าไปพร้อมๆกันเลยต่อคิวกันล้างมือใส่ชุดคลุมเช็ดหัวนมไปนั่งประจำที่กอดหมอนให้นมนะคะไม่มีม่านกั้นใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนเนี่ยเหมือนนั่งล้อมวงกันเห็นกันหมดเลยพยาบาลเขาก็ พอถึงเวลาปุ๊บพยาบาลเขาจะอุ้มเด็กมาทีละคนละคน อ่านชื่อลูกลูกใครก็ยกมือขึ้นนะคะก่อนส่งลูกให้ก็จะตรวจป้ายข้อมือแม่ด้วยแล้วก็ตรวจให้แม่ดูป้ายข้อมือลูกเองด้วยนะคะ คือเราจะใช้เวลาในห้องเนี้ย1ชั่วโมงรอบละ1ชั่วโมงในการป้อนนมลูกระหว่างแม่ให้นมเนี่ยพยาบาลเขาก็จะคอยมองด้วยไงว่าใครยังให้ไม่ถูกท่าเขาก็จะเข้ามาสอนให้นะคะพยาบาลทุกคนเก่งมากนะคะอาจจะมีดุๆนิดหน่อยแหละแต่ว่า เราเข้าใจเขาว่าเขาดุเพราะว่าอยากให้แม่ให้นมได้เป็นจริงๆนะคะ แล้วออยก็ว่าออยให้นมได้เป็นให้นมได้ถูกท่าก็เพราะที่นี่แหละนะ ข้างบนเขาเปลี่ยนเวรกันบ่อยไงแล้วแบบ ป้าพยาบาลก็สอนอีกอย่างน้องพยาบาลก็สอนอีกอย่างหนึ่งใช่ปะมันก็เลยแบบสับสนงงๆพอมาอยู่ที่เนี่ยห้องให้นมแล้วแบบเหมือนได้ติวเข้มเลยนะคะแล้วก็จะมีรายงานผลเรียงกันไปทีละคนทีละคนเลยลูกใครเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างรักษายังไงบ้างทุกคนได้ยินของทุกคนหมดนะคะเราก็เลยรู้แบบ รู้สึกสบายใจนะที่แบบ ลูกเราก็ไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไรที่รักษายากๆไงรอบไหนที่เขาไม่มีรายงานผลตรวจก็จะมีพยาบาลสลับกันมาดูแลการให้นมแม่ของแม่แต่ละคนนะเนาะใครยังให้ไม่ได้เขาก็มาติวเข้มให้นะคะหรือบางทีก็มาพูดเรื่องการเลี้ยงดูเด็กทารกแรกเกิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้เข้าคอร์สอบรมเข้มข้นเลยอะ ออยก็ได้แบบวิธีการเลี้ยงลูกและความรู้เยอะมากจากที่นี่นะคะ รอบ 3 ทุ่มเที่ยงคืน 6 โมงเช้าออยก็ไปห้องให้นมค่ะ คือไปทุกรอบอะ <laughs> ไม่ขาดเลยนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าลูกเข้าเต้าเราได้ดีขึ้นนะคะแต่บางรอบลูกก็บางทีก็ไม่ดูดอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่หิวก็ได้ เข้าไปนั่งมองหน้าลูกเฉยๆก็ได้ บางทีคิดถึงลูกเนาะเราถูกแยกกันอยู่เราสงสารลูกด้วยมองหน้าลูกไปแล้วก็แบบ คงจะร้อนหน้าดูเลยเนาะแล้วก็แบบเข้าไปนั่งมองหน้าลูกแล้วก็คิดอะไรไปเพลินๆคิดอะไรได้เยอะหลายๆอย่างเลยนะคะวันที่4เนี่ยพอถึงเวลาหมอมาตรวจ 9 โมงเนี่ย คราวนี้ไม่หวังจะได้กลับบ้านแล้วไงไม่หวังว่าหมอจะพูดว่ากลับบ้านได้แล้วเพราะว่าน้องเพิ่งส่องไฟคืนเดียวเองเขาก็มาแจ้งผลเลือดไง ว่าสารเหลืองในเลือดเนี่ยลดลงแล้วนะเหลือ13เราก็ดีใจค่ะยิ้มหน่อยๆละ แต่ก็คุณหมอก็บอกว่าอยากให้ลดลงอีก ก็เลยต้องอยู่ส่องไฟอีกนะคะเราก็แบบคิดแต่เรื่องดีๆแล้วกันน้ำนมก็มาแล้วลูกก็ดูดเก่งขึ้นเราก็เอาเข้าเต้าเป็นแล้วใช่ปะอีกไม่นานหรอกก็คงได้กลับบ้านกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งสามีเขาก็เห็นเราแบบเศร้าอ่ะ นางก็ลางานมาเฝ้าตลอดเลยนะคะพี่สาวก็ยังทำอาหารอร่อยๆมาเยี่ยมทุกวันเนาะมีพี่พยาบาลที่แบบเป็นแฟนเพจนะคะที่ติดตามกันอยู่ในFacebook YouTube เนี่ยก็มาหาแม่กับน้องที่ห้องให้นมด้วยก็เลยแบบวันที่4เราเริ่มมีกำลังใจขึ้นมามากเลยค่ะออยก็ตั้งใจไปให้นมครบทุกรอบเหมือนเดิมนะคะ ออยเนี่ยจะไปรอพยาบาลตรงเวลาทุกรอบเลย เพราะว่าเราจะไปเองไม่ได้ต้องรอให้มีพยาบาลพาไปนะคะทุกรอบเนี่ยจะต้องไปรอพี่พยาบาลนะคะไม่มีต้องให้มาตามเลยมีป้าพยาบาลคนหนึ่งแซวบอกว่าโอ้โหต้องมอบโล่แล้วมั้งเนี่ยมอบโล่คุณแม่ดีเด่นให้เลยมั้งเนี่ยนะคะที่ห้องให้นมเนี่ยลูกเราก็ดูเหมือนว่าจะดูดเก่งกว่าเด็กคนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็มีป้าพยาบาลคนอีกคนนึงบอกว่าเนี่ยได้ยินขานชื่อเด็กชายจี้หมิงนะรีบวิ่งเข้ามาดูเลยบอกว่าชื่อน่ารัก อยากรู้ว่าเด็กที่ชื่อจี้หมิงเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยแบบที่นี่อบอุ่นว่ะนะคะรู้สึกแบบบรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะวันที่5ถึงเวลาหมอมาตรวจ 9 โมงนะคะคุณหมอก็แจ้งค่าสารเหลืองลดลง เหลือ12นะคะก็โอเคดีใจที่ลดลงอีกนะคะแต่คุณหมอก็บอกว่าขอดูอีกวันนึงนั่นก็คือจี้หมิงจะต้องอยู่ส่องไฟเป็นคืนที่3โอเคอีกนิดเดียวนะคะสู้ๆไปด้วยกันวันที่5แล้วนะคะอีกนิดเดียวก็จะได้กลับบ้านแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ย แม่จะยุ่งหน่อยเพราะว่าจะต้องไปแผนกวางแผนครอบครัวค่ะเพื่อไปปรึกษา การคุมกำเนิด จริงๆเนี่ยออยมีแผนมีลูกคนที่2ต่อในอีก 1-2 ปีหลังจากคลอดคนแรกแล้วนะคะด้วยการไปใส่ตัวอ่อนที่เหลือที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้คิดจะปรึกษาเรื่องคุมกำเนิดใครเลยเพราะว่าเรามีแผนการของเราอยู่แล้วใช่ปะ แล้วเพราะว่าเรามีภาวะมีบุตรยากอยู่แล้วด้วยไม่ได้จะคิดว่าคุมกำเนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่าจะเป็นนโยบายของโรงพยาบาลนะคะว่าให้แม่คลอดใหม่ทุกคนเนี่ยผ่านด่านนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้องไปทำสิทธิ์30 บาทให้น้องนะคะหลังจากนั้นก็ไปแผนกแจ้งเกิดที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะนำเอกสารที่เราแนบไว้ในใบฝากครรภ์ ส่งให้แผนกแจ้งเกิดหลังจากเกิดได้ภายใน24ชั่วโมงเนาะ แล้วก็รอให้แม่ฟื้นตัวค่ะแล้วก็ไปเซ็นพร้อมกับพ่อเรื่องชื่อลูกเนี่ยออยใช้เป็นชื่อจีน2พยางค์นะคะนามสกุลจีน1พยางค์หลายๆคนนะคะกังวลแทนว่า มันจะไม่ได้หรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเจ้าหน้าที่เขาเข้าใจว่าเอ้ยพ่อเป็นสัญชาติจีนอะ ลูกออกมาชื่อนี้ก็ไม่แปลกป่ะวะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้ถามเรื่องความหมายหรือว่าไม่ได้ถามอะไรเลยนะเขาก็แค่ให้เราเช็คการสะกดที่เป็นภาษาไทยของชื่อลูกเราชื่อพ่อลูกให้ตรงกับพาสปอร์ตที่แปลมาเท่านั้นเองเนาะเข้าสู่วันที่6แล้วนะคะวันนี้คุณหมอให้กลับบ้านได้ค่ะ9โมงคุณหมอมาตรวจแล้วก็แจ้งผลสารเหลืองในเลือดของน้องนะคะเหลือ12ซึ่งเป็นค่าคงที่ เขาก็บอกว่า อนุญาตให้กลับบ้านได้ครับ รอรับสูติบัตรรอสมุดสีชมพูนะคะแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยก็กลับได้ประมาณเที่ยงบ่ายๆเนาะ ก่อนกลับบ้านเนี่ยเขาก็ให้เราเตรียมตัวเก็บของอาบน้ำเปลี่ยนเป็นชุด กลับบ้านนะเนาะชุดตามสบายของเราแล้วก็จะมีน้องๆพยาบาลเอาลูกเราไปอาบน้ำแต่งตัวให้ ในชุดที่เราเตรียมมานะคะแม่ก็ตามไปดูด้วยนะคะพยาบาลเขาห่อตัวจี้หมิงแบบตึงเป๊ะเลยอะแล้วก็ป๊าป๊าเขาก็เอาของไปลงรถรอบนึงก่อนนะคะ แล้วก็จะมีรถเข็นที่เป็นรถนั่งนะคะรับจากห้องพักของเราไปส่งที่หน้าประตูโรงพยาบาล แม่ก็อุ้มลูก ไว้นะคะบนตักเสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถกลับบ้าน รวมอยู่โรงพยาบาลทั้งหมด 6 คืน ในเคสที่ลูกตัวเหลืองนะคะ 3 คืนแรกเนี่ยช่วงที่ดูอาการกันก่อนหลังคลอดเนาะ3 คืนท้ายก็คือเป็นคืนที่ส่องไฟ3 คืนนะคะค่าใช้จ่ายคลอดแบบคลอดพิเศษแล้วก็พักห้อง2เตียงเนี่ย6 คืนรวมๆก็ 30,000 นิดๆนะคะถ้าไม่ตัวเหลือง คงได้ออกตั้งแต่3วันแรกแล้วเนาะแล้วค่าใช้จ่ายก็คิดว่าน่าจะมาประมาณ 20,000 กว่าๆนะคะ